เก่งวันละข้ออังกฤษสอบเข้าม หนึ่ง วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษที่ใกล้เคียงกับข้อสอบสอบเข้าม หนึ่ง กันจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะเจอ grammar เรื่องอะไรอ่ะโจทย์ของเรานะคะเขาบอกว่า the price of products is one of the inflation the price of product ค่ะ ตัว price แปลว่าราคาถูกไหมคะ ราคา of products ค่ะ ตัว products แปลว่าอะไรเอ่ย สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ถูกไหมอ่า ก็คืออันนี้เราก็จะแปลได้แล้วนะคะว่าราคาของสินค้าเนี่ย is one of the inflation เป็นหนึ่งในอะไรคะหนึ่งใน inflation คือเงินเฟ้อเนาะ แล้วก็เป็นจุดๆๆให้เราเลือกเติมสิ่งที่ถูกต้องลงไปค่ะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเกี่ยวกับเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเงินเฟ้อเนาะ มาดู choice กันค่ะ choice A indicator indicator อันนี้แปลว่าตัวบ่งชี้ค่ะ ตัวบ่งชี้ ทีนี้นะคะ choice B ค่ะ ก็เป็น indicators indicators อ่าเติม s ไปค่ะ ตรงนี้ก็คือตัวบ่งชี้เหมือนเดิมเลย แต่ว่าการเติม s หรือ es ทำให้เขากลายรูปจากเอกพจน์ เป็นพหูพจน์ถูกไหมคะอ่าแล้วก็ choice C ค่ะ injection injection อันนี้จะแปลว่าการฉีดยาค่ะ เช่นเดียวกันเลยค่ะ ตัว choice D ก็คือ injections เติม s เข้าไปนะคะ injections ก็จะเป็นการฉีดยาที่เป็นอะไรเอ่ย เป็นรูปพหูพจน์ค่ะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราดูจากคำศัพท์ สิ่งที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเงินเฟ้อเนี่ย ไม่น่าใช่การฉีดยาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ตัว choice C และ choice D เราจะตัดเขาทิ้งไปค่ะ ตัดเขาทิ้งไป ก็จะเหลือตัว indicator ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเลือกนะคะ อันนี้ก็หลังจากที่เป็นเรื่องคำศัพท์เป็น vocab นะคะ จะเปลี่ยนเป็น grammar ละ เราจะเลือกเติมเอกพจน์หรือพหูพจน์ดี ตัวนี้เนาะ ถ้าเกิดเราเจอ one of นะคะหนึ่งในอะไรเนี่ย เขาจะต้องเป็น one of the แล้วก็เป็น noun พหูพจน์ค่ะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในอะไรหลาย ๆ อย่างถูกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นค่ะ เป็นหนึ่งในอะไรหลาย ๆ อย่างให้ใช้คำนามพหูพจน์ ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย รูปพหูพจน์ choice B นะคะ ต้องเป็น indicators อย่างนี้เนาะอ่าเราก็จะได้ว่า the price of products is one of the inflation indicators หรือว่าราคาของสินค้าเนี่ย เป็นหนึ่งในตัวบ่งชี้เรื่องเงินเฟ้อนั่นเอง ยังไงก็อย่าลืมทบทวนคำศัพท์แล้วก็ grammar ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ